เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์โกดังสามนะคะ วันนี้ก็เอารถเข้าใหม่นะคะสำหรับ Isuzu ดีแม็ก นะคะ สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถที่ไมล์วิ่งเพียง หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็น Isuzu ดีแม็ก สามจุดศูนย์ ตัว S นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม warranty ศูนย์ยังอยู่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถสวยๆเลยนะคะ ใครที่ตามหารถนะคะเกรด A คุณภาพดีนะคะ เปรียบเทียบกับป้ายแดงได้เลยนะ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครตามหาอยู่นะคะ ใครชื่นชอบนะคะ เอาไว้ทำมาหากินนะคะ แล้วก็หาเครื่อง สามจุดศูนย์ และเป็นสีเทาดำนะคะ คันนี้ห้ามพลาดน่าสนใจ ตัวรถเดิมๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ประวัติเครดิตดีๆนะคะ ผ่อนไม่ถึง แปดพัน บาทแน่นอน หรือใครที่ไม่มีประวัติเครดิตก็ผ่อนที่ประมาณ แปดพัน เนาะอ่ะถ้าฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยความเดิมกันนะคะ ว่าตัว S เริ่มต้นเนี่ยได้อะไรบ้าง แต่ที่น่าสนใจก็คือตัวสีเนาะ ตัวสีแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยก็ให้ล้อแม็กอลลอยสีดำมาให้ด้วยนะคะ ตัวรถสวยนะคะ อย่างกับสภาพป้ายแดงเลยคันนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมนะคะ ไฟหน้าไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะคะ ใครตามหาหน้าใหม่นะคะ น่าสนใจเลยรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะท่านผู้ชม ตัวรถสวยเนียนมากนะคะ รายละเอียดเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ใครสนใจใครตามหาห้ามพลาดนะคะ ดูจากแก็บด้านข้างนะคะ เอฟ ซี แก็บแท้เนี่ยแก็บด้านข้างสวยๆเดิมๆ รอตรงนี้แค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ต้องมีเก็บงานให้บ้างนะคะ แต่ตัวรถเดิมจริงค่ะท่านผู้ชมนะคะ สภาพป้ายแดงเลยไมล์หมื่นเดียว ไมล์หมื่นเดียวนะคะ ได้สีเทาแลมโบสภาพสวยๆเลย ใครสนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้ลองติดต่อสอบถามน้องจ๊ะจ๋าดูนะคะ เพราะว่าอาจจะกำลังตามหารุ่นนี้สีนี้สเปคนี้อยู่พอดีนะคะ แต่ไม่อยากซื้อป้ายแดงเพราะว่าตอนนี้ราคารถมือสองร่วงเนาะถ้าใครอยากได้ก็โทรเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดได้เลย แต่ถ้าใครจะซื้อสดนะคะ บอกเลยยังไงก็คุ้มนะคะคันนี้ ล้อแม็กนะคะ สกรูหกรูนะคะ ดิสหน้าอ่าดิสหน้าดัมหลังนะคะ ล้อแม็กเนี่ยยังไม่มีรอยเบียดรอยขูดเลยนะคะ ดอกยางเนี่ยนะคะ ก็ติดมากับตัวรถนะคะ ติดมากับตัวรถนะ ยางคันนี้เป็นยางปียี่สิบสอง เป็นยางบิสโตนนะคะ เบ้าโช้คนะคะ ลูกค้า นี่เบ้าโช้คสภาพเดิมๆเลยนะคะ สีแต้มมาร์กนะคะ ความหมายสีแต้มมาร์กหรือว่ารายละเอียดตัวน็อตต่างๆเนี่ยอยู่เดิมจากโรงงานเลยนะคะ รวมไปถึงกระจกนะคะ กระจกเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถสวยๆนะคะ แล้วก็ที่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะกันศาสตร์เจ้าของเดิมติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้โอ้โหหลุดมาได้ยังไงนะคะท่านผู้ชม มาอยู่ที่เพชรยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาเบอร์น้องจ๊ะจ๋า add ไลน์ได้ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะมาดูในส่วนตัวของแคสซีนะคะ แคสซีนะคะ ตรงนี้ดูความใหม่ได้เลยนะคะ แคสซีเนี่ยคือออกจากป้ายเหมือนออกจากป้ายแดงเลย ไมล์หมื่นเดียวนะคะ ลูกค้าไมล์หมื่นเดียวเหมือนยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะคะ ตัวแม็กก็ดูสวยดูใหม่นะคะ สภาพเดิมสีนี่เดิมทั้งคันนะคะ สีที่เห็นเนี่ยเดิมเดิมทั้งคัน เหมือนที่น้องจ๋าให้ดูก็คือได้เก็บแค่งานตรงกันชนหน้านิดเดียวเองรอยขูดนิดเดียวเองนะคะรอยเบียดนิดเดียวเองอาจเอาสีแต้มก็จบเลยนะคะไฟท้ายนะคะไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมนะคะตัวรถสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมมากๆเลยนะคะทะเบียนเก้าแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เอฟ ซี นี่ สภาพเดิมๆกันชนท้ายก็มีให้เรียบร้อยแล้ว liner เนี่ยนะคะ เอฟ ซี liner เนี่ยแทบจะไม่มีรอยบรรทุกเลยสภาพเดิมๆสวยๆนะคะถ้าคนไหนที่กังวลนะคะกังวลว่ากลัวรถย้อมแมวขายนะคะกลัวโดนหลอกขายนะลูกค้าไม่ต้องเชื่อที่จ๋าพูดก็ได้แต่ลูกค้าดูนะคะลูกค้าดูได้เลย ประหยัดไปจากป้ายแดงตั้งหลายแสนประหยัดไปจากป้ายแดงประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะท่านผู้ชมตัวรถเดิมๆสวยๆนะคะ ดูจากตัวล็อกนะคะตัวน็อต นะคะแม็กยี่ห้อแม็กไลเนอร์ สภาพเดิมเลยค่ะ เอฟ ซี นะใครกำลังที่จะไปซื้อมือสองเออใคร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 ที่กำลังจะไปซื้อป้ายแดงนะคะแล้วมาเห็นรถคันนี้ที่จ๋ารีวิวพอดีนะคะลองโทรมาสอบถามกันได้นะคะบอกว่าจะซื้อสดนะคะถ้าจะซื้อสดนะคะลูกค้าหนูบอกเลยว่าความคุ้มค่าการขาดทุนน้อยกว่านะคะบอกเลยยังไงก็ไม่ผิดหวังนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กด้านหลังนะคะก็ไม่มีรอยเบียดคือความใหม่นะคะลูกค้า ถ้าสปาเสร็จเรียบร้อยอีกรอบนึงนะคะรับรองว่าคุ้มสวยไม่ได้แพ้จากป้ายแดงแน่นอนดูจากตัว แก้ม รอยหนวดกุ้งนะคะดอกยางเนี่ยแทบไม่ได้วิ่งเลยลูกค้านะ โอ้โหรถใช้หนึ่งปีนะคะก็เหมือนโลก็ปกติเนาะน่าจะเป็นรถที่ผ่อนไม่ไหวแน่นอน นะคะดูความใหม่นะคะจากซุ้มล้อเนี่ยดูความใหม่ ใหม่มากนะคะอ่ะใครสนใจนะคะเครื่อง สามจุดศูนย์ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่แผงประตูสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม แผงประตูสวยๆเลยนะคะนี่รายละเอียดเดิมๆนะคะตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ เอฟ ซี นะ คานเสา A น็อตไม่มีขยับ นะคะ นี่คานเสา A น็อตไม่มีขยับท่อเก็บสายไฟสภาพเดิม พวงมาลัยเดิมนะคะไม่ช้ำกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะแล้วได้เบาะผ้าเบาะผ้าเนี่ยเป็นเบาะหุ่นยนต์มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าลักษณะเหมือนคล้ายๆเบาะหุ่นยนต์สภาพเบาะคือนุ่มมากกลิ่นใหม่ของ อีซู ดีแม็ก ยังอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมถ้าใครเคยซื้อ อีซู ป้ายแดงนะคะกลิ่นแบบนี้เลยนะคะลูกค้าถ้าไม่เชื่อมาเปิดดูรถได้ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนเรียบร้อยใส่หน้าจอเป็นจอ Android นะคะเจ้าของเดิมน่าจะติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะครบเลยครบเลยจบเลยนะคะ Headroom นะคะนี่ สภาพสวยมากลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะคือจบเลยแล้วก็ได้รถสวยด้วยนะคะ Headroom สะอาดสะอ้านสวยใหม่กริบไม่มีตรงไหนที่ตำหนิเลยมีแต่ด้านหน้านิดเดียวที่จ๋าให้ดูนะคะที่ได้เก็บงานสีนิดนึง ตัวน็อตสวยๆสภาพเดิม โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะรายละเอียดตัวรถลูกค้าสามารถมาดูตัวจริงได้ที่เพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดน้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้ให้แล้วนะคะถ้าอยากให้น้องจ๋าช่วยเหลือในการจัดไฟแนนซ์นะคะโทรสอบถามก่อนว่าเออทำอาชีพอะไรนะคะประกอบอาชีพอะไรนะคะมีประวัติเครดิตไหมนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว จัดไฟแนนซ์ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมา ลูกค้าก็มาหาจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะมาหาจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพามาดูรถมา test ขับมาทดลองขับกันนะคะ เอฟ ซี นะนี่สภาพรถเดิมนี่ได้เก็บชิ้นเดียวเนี่ยนะคะจุดเดียว น่าจะถ้าลูกค้าไม่อยากให้เก็บนะตรงเนี้ยจ๊ะจ๋าแนะนำให้แต้มนะคะเพราะว่าถ้าเก็บเราต้องเก็บทั้งชิ้นชิ้นนี้ นะคะจ๊ะจ๋าแนะนำให้แต้มก็จบเลยคันนี้นะถ้าลูกค้าไม่อยากสีเสียรถเพราะว่าสีเดิมเดิมทั้งคันเลยคันนี้สีเดิมๆเลยอันนี้คือความคุ้มค่าที่น้องจ๋าเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน ลูกค้ามาดูในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์นี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะขนาด สามจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ ฝาครอบเครื่องเนี่ยจะเป็นสีดำแถบฟ้านะคะนี่คือความใหม่ ลูกค้าเนี่ยที่จ๋าดูนะคะสภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากป้ายแดงเลย ตัวน็อตนะคะรูน็อตต่างๆ สภาพรายละเอียดตัวน็อตเดิมทั้งคันไม่มีแกะไม่มีถอดแผ่นเพจอยู่จุดเดิม รอยรูน็อตนะคะเนี่ย รายละเอียดตัวน็อตสภาพเดิมลูกค้าจะได้เห็นว่าไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีหรือไม่มีรอยขันของตัวประแจเลยประแจไม่มีรอยแตะเลยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่อยู่เลยค่ะลูกค้านี่น็อตฝากระโปรงเดิม อ่าเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนี่ตัวเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ใสกริบเนียนขาวสะอาด สภาพสวยงามนะคะนี่ สายพาน timing นะนี่ โหลูกค้า ดูความใหม่นะไมล์วิ่งหมื่นเดียว สวยมากคันนี้สวยมาก คุ้มนะคะคุ้มจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าคุ้มจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าเห็นรีวิวให้เห็นนะคะแล้วก็ลูกค้าตัดสินใจได้เลยว่ามันแตกต่างจากป้ายแดงตรงไหนมันแตกต่างตรงที่ว่า มันมีเจ้าของมาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ถามว่าสภาพเนี่ยมันได้แตกต่างจากป้ายแดงไหม บอกเลยไม่มีนะไม่ได้แตกต่างจากป้ายแดงเลย ให้ลูกค้ามองเห็นความคุ้มค่าและการขาดทุนน้อยกว่า นะคะเอาที่ลูกค้าสบายใจเอาที่ลูกค้าชอบนะคะแล้วไปคำนวณดูว่าถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะแล้วก็ถ้า จะซื้อสดอะไรคุ้มกว่ากันหรือว่าลูกค้าอยากดาวน์สักครึ่งหนึ่งเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันถูกกว่าป้ายแดง สองแสน กว่าบาทตรงนี้ที่จ๋าจะมานำเสนอให้ลูกค้าได้เข้าใจนะคะแต่รถที่เพชรยนต์รับประกันว่าเขาคัดอยู่แล้วนะคะโครงสร้างคุณภาพนะคะวารันตีนะคะบริการหลังการขายต่างๆนะคะเราก็มีให้แต่รถใหม่ขนาดนี้นะคะลูกค้าสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงลูกค้าเอาไปขับเลยยาวๆสวยๆสบายใจหายห่วงได้ประหยัดด้วยความคุ้มค่านะคะขาดทุนน้อยกว่าเพราะว่า ทางบริษัทเพชรยนต์เขาขายรถเกรด เอ รับประกันไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเล่มและที่สำคัญคือตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการก่อนนำเข้ามาถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะอย่าลืมติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋านะคะอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าออกได้ทุกอาชีพนะคะออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศนะคะทุกจังหวัดออกได้นะคะออกได้ทุกอาชีพหมายความว่าหนึ่งอาชีพที่ลูกค้าทำเป็นอาชีพอิสระแต่ต้องมีเอกสารยืนยันที่มาของรายได้นะคะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตต้องมาดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวน้องจ๋าช่วยดูแลเคสให้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันถ้าสนใจคันนี้อย่าลืมโทรเข้ามาค่ะกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ